I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง English Channel นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม Kitchen Win นะคะ หรืออาแปะอ้วนของเรานั่นเองทุกคน วันนี้พาทุนมาน้อยนิดนิดหน่อยเหมือนเดิมทุกคน แต่ว่าน้อยกว่าวันอื่นเลยทุกคน ก็แค่30เองนะคะทุกคน มาดูนะคะ รอบนี้เราจะได้กำไรกลับมาหรือเปล่า หรือว่าจะขาดทุนนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปไหนก็สอบถามใต้คลิปได้นะคะ หนูจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปเลย โอเคทุกคน ตอนเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ พาทุนมันน้อยมากๆเลยอ่ะ30นะคะทุกคน คือถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้คือมันไม่จ่ายให้เราเลยทุกคน มันเหลือศูนย์แล้วนี่เราไปหา โอ้โห เอาแปะนอนมา ว่าไง ช็อตนี้เข้าไปทุกคน106เลยจ้ะ เบท5เราเอาเรื่องอยู่นะคะทุกคน โอ้โห มายังไงต่อ ยังไหลอยู่ทุกคน เลข10 A ว่าไง ไม่ได้ ยังได้อยู่ยังไงต่อ ยังไหลอยู่ทุกคน ยังคอมโบอยู่นะคะ ยังไงต่อ ยังมาอยู่ทุกคน ว่าไม่ได้เลยอันนี้ โอเคทุกคน รางวัลก้อนโตเลยทุกคน126เลยนะคะทุกคน หรือว่าทดแทนรอบที่แล้วทุกคนคือเหลือศูนย์เลยอะทุกคน ไม่เหลือให้เราเลยอะทุกคน มันแดกเราหมดเลยอะก็มารอบ อุ้ยเห็นบอกเข้า free spin ให้นะคะทุกคน ยังไงทุกคน เบท5ว่าไง ยังไงทุกคน โอ้โหลุ้น เอาจะมาไม่มาก็เอา ยังไง โอเคทุกคน มาเฉยเลยทุกคน เราเริ่มแล้วค่ะทุกคน เราไม่ขอหมุนนะคะทุกคน คือเอาจริงๆไม่ถูกเลยกับดวงหมุนนี้ทุกคน คือไปได้น้อยมากอะพอเล่นจะเข้าเบท20ทีจะเข้าหมุนที่20ก็คือมันตกหลุมดำให้ตลอดเลยอะ ยังไงต่อ มาสวย จริงฉับแจมไปเลยช็อตนี้เข้าไปยังไงต่อ ทองแดงก็ได้มา ไม่มานะคะทุกคน โอเคก็ยังได้อยู่นะคะ ได้มา144นะคะ มาดูนะคะว่าเบสอ๋อไม่ใช่สิ ทุนเรา30นะคะทุกคน จะได้กำไรหรือว่าจะกินแห้วเหมือนรอบที่แล้วนะคะทุกคน เอา ยังไงก็ลองดูสักตั้งนะคะทุกคน เราจะเล่นเบสต่ำๆก่อนนะทุกคน ไปเบสสูงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่างบน้อยนะคะ ยังไงต่อ โอเค ตัววายมา ยังไงต่อมาไหม เชื่อมไหม ยังเชื่อมอยู่ ยังไงต่อ เลขยังได้อยู่ A มา A ก็ได้ ไม่มานะคะทุกคนได้มา66นะคะ อีกหนึ่ง free spin ยังไม่ได้นะคะรอบสุดท้าย K สวย ยังไงต่อมีอะไรเชื่อมไหมยังเชื่อมอยู่ทุกคนยังไงต่อชิงชับก็ได้มาแถว3โอเคมาต่อก็ได้มายังไหลอยู่ทุกคนชิงชับต้องมาแล้วแหละนั่นแหละ ประทัดต้องมาแล้วแหละ ไม่มานะคะทุกคนได้มา82นะคะโอเคเงินรวมก็ได้มา316นะคะทุกคนถือว่าได้แล้วนะคะคือมันเข้ามาให้เราเองแล้วอ่ะทุกคน ก็โอเคอย่างน้อยก็ได้อยู่นะคะ ก็แนะนำไม่ต้องโลภมากนะคะทุกคนได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะคะพอมีเงินกินขนมก็ได้แล้วอ่ะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปไหนเกมไหนก็ คอมเมนต์บอกได้นะคะ มาเรามาซื้อ free spin ที่ bet 5นะคะทุกคน โอ้โหมา ไปกันต่อนะทุกคน พอหมุนนะคะทุกคน ลองดูสักนิดนะคะ เราไม่ไปไกลเลยนะคะทุกคนคือมันตกหลุมพูดไม่ทันขาดคำทุกคนโอ้โห โอ้โหซื้อต่อเลยทุกคนที่เบส3แต่ว่านะทุกคน พูดไม่ทันขาดคำก็ตกหลุมดำแล้วอ่ะ ได้กินแห้วหรือเปล่ารอบนี้ทุกคน มาสักรอบหมุนสักนิดนะคะทุกคน มันคงไม่ใจร้ายกับเรามากหรอกทุกคน ยังไงต่อ เราเน้นให้คูณเยอะก็ได้แล้วทุกคนอุ้ยเฉียวนิดเดียว ลุ้นตลอดเลยอะแปะเรา อะแปะเอาเรื่องทุกคนเอาเรื่องเนี้ย โอ้โหโอ้ย กระตุกอีกแล้ว ยังไงต่อ คูณ18ได้ไหมทุกคน ได้ไหมได้ทุกคน เราคูณ18พอไหม8คูณ18นะคะ กลัวไปรอบอีกรอบตกหลุมดำเดี๋ยวเสียดาย ก็โอเคมาช็อตนี้64แล้วทุกคน bet 3นะคะทุกคนมาดูนะคะว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าทุกคน เอามายังไหลอยู่ทุกคนยังไงต่อ ยังไงต่อทุกคนยังไหลอยู่ทุกคนชิงชับต้องมาแล้วแหละ ไม่มานะคะทุกคนโอ้โห bet 3เราเอาเรื่องนะทุกคนเมกะ135นะคะทุกคน ทุน30แล้วนะคะทุกคน มาได้500-600ก็ยังได้ 1,000ก็ดีแล้วค่ะเฮ้ย อย่าโลภมากนะคะ ยังไงต่อนั่นแหละมาเต็มแผงเข้าไป ตัวเคตรงแถวสอง นั่นแหละเอ้ย ยังไงต่อยังไงต่อมาสิ ยังไหลอยู่ทุกคนเจอไปช็อตนี้108ทุกคนโอ้โห ยังไงต่อทุกคนช็อตนี้เข้าไป129ทุกคนยังไหลอยู่ทุกคนโอ้โห combo มากประทัดยังไงต่อ โอ้โหทุกคน ได้ไหมได้มาซุปเปอร์ทุกคนโอ้โห402นะคะ อีก3 free spin เรา เอาเรื่องอยู่ทุกคน bet 3เรา พอเอา bet 5แล้วไม่จ่ายให้เลยอะตกหลุมดำแต่พอ bet 3จ่ายแล้วจ่ายอีกทุกคนเให้มันจ่ายบ้างเหอะมันกินเราเยอะแล้ว โอ้โหมา64ต่อยังไงต่อทุกคน วันนี้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ มาปลาสวยไป81ยังไงต่ออะไรอีกไหม หมับข้อให้81นะคะทุกคน รอบสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะคะรางวัลรวมนะคะ710ทุกคนโอ้โหเบทุนเรา30กำไรเน้นๆแล้วอ่ะเนาะก็ไม่ขอไปต่อนะคะทุกคนสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ